ยังไม่มีเวลา ก็เป็นหลักปฏิบัติทั่วๆไปและผลของการปฏิบัติเราจะต้องมีอย่างนั้นเหมือนเราทั้งหลายที่ เป็นครูบาอาจารย์เจ้าว่า ตำแหน่งหน้าที่อะไรดีๆกันไปเนี่ยเขาคงจะรู้หลักธรรมโทหธรรมเอกคือมีอะไรบ้าง ในหลักตอนนั้นก็จะมีหมวดหมู่ของคำว่ากรรมฐานและญาณ อภิญญาสมาบัติหรือว่าปฏิสัมภิทาญาณ มีอย่างนี้แหละครับ แล้วก็จะให้มีประวัติยืดยาวเหมือนหลวงปู่หลวงพ่อมั่นพ่อฟั่นหลวงพ่ออะไรต่ออะไรที่ ชื่อเสียง เป็นที่รู้จักกันอยู่ในพระป่าของสายป่านะครับ แล้วก็องค์อื่นๆหลวงพ่อลิงดำหลวงพ่อฤาษีเนี่ยก็มักจะบันทึกแล้วก็เอามาพิมพ์แจก กระสิทธิ์ เยอะแยะเป็นวารสารอะไรแต่ของที่วัดเกตุมนี้ไม่มี มีไอ้หนังสือโลกทิพย์มาสัมภาษณ์หลวงพ่อพระครูภาวนา ท่านก็เลยได้ถ่ายทอดออกไปสู่หนังสือโลกทิพย์เป็นวารสาร อยู่ตอนนี้ไอ้หนังสือโลกทิพย์นั่นนะ มันก็มีที่ผมนั่นแหละมีประวัติที่เกี่ยวกับเรื่องประวัติท่านพ่อเคย ถอยหลังไปในชาติอดีตเคยเกิดเป็นอะไรอะไรเป็นพระราชาองค์ไหนและเกิดแล้วเป็นยังไงพระพุทธเจ้าองค์ไหนองค์ไหน อันนั้นก็กล่าวไว้มีในโลกทิพย์ แต่จะพิมพ์ต้องเอา มาผนวกมาผสมผสานกันหลายๆอย่างมันก็จะเป็นประโยชน์บ้างเหมือนกัน ก็จะพอพิมพ์ได้แต่มันไม่ละเอียดหรอกครับอย่างที่ผมเล่าๆเนี่ย ฉะนั้นเรื่อง ที่บอกว่า ทำไมน่าจะต้องมี สมัยพระราชทานเพลิงศพ ท่านพ่อบัณฑูรสิงห์นั้นหนังสือที่ระลึกมีไหมมีพิมพ์ ท่านพ่อเกิดวันเดือนปีอะไรแล้วก็บำเพ็ญ กิจ ในทางพระพุทธศาสนาตั้งแต่สมัยเป็นเณรเป็นยังไงเป็นพระเป็นยังไงแล้วโดนธุดงค์ไปยังไงและผลของการธุดงค์เป็นยังไงบ้างในยุคนั้นเป็นพระ และปฏิบัติธรรมแล้วได้ดวงตาในที่ไหนบ้าง ก็มีสักที่หนึ่งอะที่จำได้ก็คือ เคยเป็นพระ ภิกษุบวชในยุคหนึ่ง ก็ไปอยู่ปริวาสกรรมกับหลวงพ่อ วัด ช้างเผือกแม่กลองอ่ะ หลวงพ่อ เจ้าวาด องค์เนี้ย ท่านเป็นพระปัจเจกพระพุทธเจ้าคือ บำเพ็ญธรรมเป็นแบบพระปัจเจกพระพุทธเจ้าคือรู้แล้วไม่พูดไง รู้แล้วไม่พูดทีนี้อยู่ปริวาสกรรมจน นั่งสมาธิไปแล้วก็รู้ธรรมในที่นั่งปริวาส จนถึงขนาดว่านั่งไปตอนตี 3การประชุมคณะสงฆ์เสียงตีระฆังขึ้นก็พระก็มารวมกันหมดก็เหลือท่าน พ่อบัณฑูรสิงห์เป็นพระ ยังไม่ออกจากสมาธิก็ได้พระไปถามว่า พระหายไปองค์หนึ่งในจำนวนนี้ไปดูที่องค์ไหนขาด ภิกษุที่เป็นคณาจารย์ปฏิสาจารย์ก็ไปดูปรากฏว่ามีภิกษุพระ ภิกษุเจิมอะไร ตอนหลังเรียกว่าท่านพ่อบัณฑูรสิงห์นะครับ นั่งอยู่ ก็ไม่กล้าไปเรียกพ่อบอกหลวงพ่ออีกบอกพ่อรุน หลวงพ่อ มีภิกษุองค์หนึ่งนั่งอยู่ไม่ได้นอนหรอก จะให้จะทำไงดี หลวงพ่อบอกเดี๋ยวก่อน หลวงพ่อก็เลยตามไปทางจิต ก็ไปรู้ว่าท่านพ่อเนี่ยนั่งสมาธิไปแล้วไปอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนท่านก็ไปเลยนิมนต์กลับมา เพราะคณะสงฆ์รออยู่ ท่านก็กลับมา เสร็จกิจปฏิวัติแล้วกลับมา แต่แล้วมาเกิดโรคภัยไข้เจ็บรมราสิกขา5 พรรษาแล้ว แล้วก็มาบำเพ็ญธรรมอย่างเงี้ย แล้วก็ มีศีลบริสุทธิ์แล้วยังไงเนี่ย ก็ทำไม่เสื่อมอภิญญาจิตไม่เสื่อม คมแจ๋วใสนิ่งอะไรน้องนะ กล่าวว่าอย่างนั้น ทีนี้ ท่านพระทูลสิงห์เนี่ย รู้จริงๆมีพระ ครูบาอาจารย์มีพระ จบมหาปริญญาเยอะแยะนะมาถกมา